หกสิบล้านอย่างนั้นเหรอ ในบ้านได้ยังไง ฉันไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะ ไม่มีก็ไปยืมมาสิ เธอเป็นดาราดัง คนอื่นก็ต้องเต็มใจให้เธอยืมเงินอยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือภายในสามวันนี้ ฉันจะต้องเห็นเงินแปดสิบล้านเข้าใจไหม หกสิบล้านเพื่อชำระเงินคืนกู้ของรุยรุย และยี่สิบล้านเพื่อเก็บดอกไม้แล้วก็ซื้อบ้านหลังใหม่ อย่ามาบังคับฉันนะ คำพูดของฉันก็ถือว่าพูดไปแล้ว แต่เธอไม่ให้เงินฉัน ฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ถึงใบหน้าที่แท้จริงของเธอ โจวเฉินหยี วางใจเถอะนะรุยรุยฉันมี ยังยีตัวสารเลวนั่นอีกไม่นานก็ต้องโอนเงินมาให้ลูก แม่เก่งที่สุดเลยล่ะครับณห้างสรรพสินค้า ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเคบับเนื้อแกะของที่นี่อร่อยมากเลยอะอร่อยจริงๆนะไว้ครั้งหน้ามาใหม่กันเถอะ เอ๊ะเอ๋เดี๋ยวนี่นี่นี่มันเย่จือใช่ไหมฉันได้พบกับเย่จือตัวจริงด้วยอะสุดยอดไปเลยเนาะ ฉันชอบการแสดงของเธอในรายการวาไรตี้มากๆเลยนะ ถ้าอย่างนั้นขอลายเซ็นให้ฉันหน่อยได้ไหมนะฉันอยากได้ลายเซ็นนะ ได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เออ ถ้าอย่างนั้นเธอช่วยเซ็นลายเซ็นของเธอบนแขนของฉันหน่อยจะได้ไหม ฉันน่ะอยากเก็บลายเซ็นของคนสวยๆไว้บนมือเลยอะภายในสองสามวันนี้ฉันจะไม่ล้างมือเลยล่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ชื่นชอบฉันนะ ถ้าอย่างนั้นช่วยเซ็นลายเซ็นให้ฉันหน่อยจะได้ไหม เอ้าพี่ส่งคะ ว้าวนี่เป็นพี่ชายสุดหล่อนี่นา ได้สิคะ ฉันจะตอบรับคำขอของคุณเองนะ นี่ เธอกลับไปก่อนได้หรือเปล่า ฉันอยากจะคุยกับพี่ส่งบางเรื่องสักหน่อยนึงนะ ได้ได้ เธออยากจะพูดอะไรอย่างนั้นเหรอ พี่ส่งคะส่งเฉินหยีไม่ได้เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่อย่างนั้นเหรอคะ ไม่ใช่หรอกนะ วันหนึ่งเธอบังเอิญวิ่งเข้าไปในบ้านของตระกูลซ่งและหลงทางนะ คุณย่าของฉันเห็นเธอ เห็นว่าเธอน่ารักและยังเด็กดีก็เลยรับเธอเป็นลูกบุญธรรมนะ ต่อมาแม่ของฉันก็รู้ว่าเธอไม่ใช่เด็กกำพร้า แต่เรื่องมันจบไปแล้ว ก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นนะ แล้วทำไมตอนที่คุณย่าส่งจากไป ดูเหมือนว่าฉันจะไม่เห็นซ่งเฉินหยี่มางานเลยล่ะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเธอก็ไม่เคยใส่ใจตระกูลซ่งในใจเธอตั้งนานแล้วเหรอนะ ฉันดูออกแต่แรกแล้วล่ะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณพี่ส้มมากๆเลยนะคะ ที่บอกฉันเรื่องนี้ ถ้าอย่างนั้นจะขอตัวก่อนนะคะ ลาก่อน อืม ลาก่อน หน้าร้านสัก สวัสดีครับ คุณต้องการสักที่ไหนเหรอครับ สักคำเดียวกันบนแขนเสื้อในตำแหน่งเดียวกัน ไม่มีปัญหาครับ ถ้าอย่างนั้นผมจัดการเถอะครับ เย่จัว ฉันอยากที่จะสลักลายเซ็นของเธอเอาไว้ที่แขนของฉัน ตลอดไป ชั่วนิรันดร์ ณวิลล่าของตระกูลโจ ให้ตายเถอะแล้วสารเลวนี่มันบ้าจริงๆเลยนะกล้าดียังไงไม่ทำตามคำสั่งของฉัน แม่ครับ แล้วตอนนี้ผมจะทำยังไงดีล่ะ คนพวกนั้นจะมาจัดการผมแล้วนะ แม่จะไม่ปล่อยให้ลูกเกิดอะไรหรอก ถ้าหากว่าพวกมันกล้าทำอะไรลูกแล้วก็ แม่จะต้องทำให้ยายคนนั้นจะต้องเสียใจจนตายแน่ ว่าแต่ว่าทำไมเซินหยูหยานถึงได้รู้ว่าโจรุ่ยกำลังนอกใจเธอกันล่ะ หรือว่าเธอจะรู้แผนการทั้งหมดของเราแล้ว ขอโทษค่ะ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว เธอไม่รับโทรศัพท์ฉัน ทีนี้จะทำยังไงดีหรือเนี่ย พี่เจ้าคะ นี่ฉันยี เกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของเธอนะ เกิดเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ เธอรีบไปดูรายการค้นหายอดนิยมบนเว่ยป๋อซะสิ จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แฮชแท็กซ่งเฉินหวี่ทอดทิ้งพ่อแม่ของเธอ แฮชแท็กพ่อแม่ของซ่งเฉินหวี่ออกมาพูด แฮชแท็กซ่งเฉินหวี่ปฏิเสธที่จะสนับสนุนพ่อแม่ของเธอ เนี่ยนี่มันอะไรกันเหรอเนี่ย พวกเขาจงใจสร้างปัญหาให้กับฉันจริงๆสินะ ก็แค่ต้องการเงินไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ฉันจะให้ทุกคนได้เห็นท่าแท้ของพวกคุณ ได้เห็นโฉมหน้าจอมปลอมของพวกคุณซะ